ระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน ยายไลมาแรงแซงทุกมิติ อะไรคือยายไลมาแรง อะไรคือระยะทางพิสูจน์ม้า ระยะเวลาพิสูจน์คน เดี๋ยวลุงเล่าให้ฟัง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน นี่นี่นี่ช่องบ้านทุ่งคาเฟ่ วงเล็บอ้วนชวนคุย เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุง เป็นมาลัยให้ลูกสาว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  <laughs> 1 ปีเศษเศษเกือบ 2 ปีนะครับ ที่น้องอุ๋งอิ๋งมาอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ร่วมกับหลายๆคน ทำให้พวกเราได้รู้ว่าน้องอิ๋งสู้ชีวิตจริงๆ ผ่านอะไรต่ออะไรมาก็ไม่สามารถดึง เขาเรียกดึงหรือฉุดรั้งน้องอิ๋งหนีไปจากวงสาวน้อยได้ และยังมีคุณภาพเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น นี่ระยะทางพิสูจน์ม้า ม้าตัวแรกนั่นคือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงว่าเป็นม้าดีม้าเด่น อันนี้พูดถึงเปรียบเทียบคำนะครับ แต่พวกเราอาจจะบอกว่าน้องอิ๋งคือเพชรแท้ ที่ผ่านโคลนตม ผ่านการเจียระไนพื้นฐานมาอย่างดีแล้ว จนมาเจอบอสโจหยิบขึ้นมาเป่าเช็ดฝุ่นเป่าแล้วก็เอาสปอตไลท์ส่องเข้าไป เพชรเม็ดนี้ก็เปล่งประกายแวววาวงาม ชื่นใจคนชม ชื่นใจพ่อพ่อแม่แม่ FC ชื่นใจเจ้าของวงอย่างพ่อโจ นี่คือระยะทางพิสูจน์ม้าคนที่หนึ่ง คนที่สองที่เป็นระยะทางพิสูจน์ม้า นั่นคือยายไลหรือพ่อการชัยของน้องอิ๋ง ยืนหนึ่งทำข่าวเรื่องน้องอุ๋งอิ๋งตั้งแต่ที่รู้จักน้องอุ๋งอิ๋งเลย ยืนหนึ่งตั้งแต่คนติดตามยังไม่ถึงแสน จนปัจจุบัน 300,000 กว่า ยายไลหรือพ่อกรรชัยยืนหนึ่งเกี่ยวกับน้องอิ๋งหนักแน่นมั่นคงไม่เปลี่ยนแปลงและตรงไปตรงมาซื่อใสบริสุทธิ์ จนเป็นที่ไว้วางใจของพ่อพ่อแม่แม่ FC กล้าที่จะโอนเงินไปให้ทำบุญโอนเงินไปให้มาลัยครั้งละเป็นแสนแสน เพราะความไว้วางใจความรักที่มีต่อลูกสาวไม่มีความเหน็ดเหนื่อยนะ 2 ฤดูกาลที่ผ่านมายายไลนั่นทั้งแสดงด้วยทั้งมาไลฟ์สดให้ลูกด้วย ฤดูกาลที่3นี้ยายไลไม่ได้แสดง ก็ยิ่งมีเวลาไลฟ์สดให้ลูก ไลฟ์สดเปิดวง1ล้านบาทไปแล้ว ตอนนี้ไลฟ์สดที่จะเอามาลัยให้ลูกสาว วันกฐินที่บ้านน้องวันที่1นะครับ หลายแสนแล้ว เป้าลูกสาวบอกว่า300,000ลุงไม่แน่ใจว่าถึงหรือยังนะ แต่เฉพาะวันนี้วันเดียวก็ 8-9 หมื่น ในเรื่องมาลัยเนาะ นี่แหละครับ แสดงให้เห็นว่า ม้าตัวที่2เป็นการระยะทางพิสูจน์ม้าพ่อกรรชัยหรือยายไลว่ามีความรักและมั่นคงต่อน้องอิง จนพ่อพ่อแม่แม่ FC ไว้วางใจ ใครเห็นด้วยคอมเมนต์มา สุดยอด ต้องปรบมือให้ยายไลว่า ยืนหนึ่งจริงๆ ยายไลเป็นหนึ่งเดียวในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงในชั่วโมงนี้ตอนนี้นะตอนนี้ไม่นับพ่อโจนะครับ ที่มียอดวิวในการดู1วัน1ล้านวิว จากการทำคลิปเมื่อวานนะครับ ประมาณ20คลิป คนดู1วัน1ล้านวิว20คลิป ไม่ง่ายนะครับ วันละ20คลิปนี่เดินปวดขาเลยนะ ก็คลิปละ10นาทีนะก็20คลิปก็200นาทีเนาะ200นาทีเดินขนาดไหนก็คิดดูเอาแต่1วัน1ล้านวิวนี่ก็วันละ 20,000 นะครับจากรายได้จากการทำคลิปยายลายยืนหนึ่งอันนี้ของแท้พิสูจน์ม้าตัวที่2คือยายลายที่หนักแน่นมั่นคงในตัวน้องอิง หนักแน่นมั่นคงในการทำข่าวเกี่ยวกับน้องอิง และเป็นหนึ่งเดียวที่มียอดคนดูคลิป1วัน1ล้านวิวเมื่อวานในประวัติศาสตร์ของยายไลเลย ที่ทำได้ขนาดนี้วันอื่นๆอาจจะได้หลายแสน แต่คลิปไม่เยอะขนาดนี้เมื่อวานนี้ยายไลเดินป่นปี้เลยวันนี้ก็น่ากลัวหลายแสนอยู่ลุงเข้าไปดูคร่าวๆน่าจะประมาณ 700,000 วิวแล้ว ที่อยู่บ้านน้องอิงแปลกไหมล่ะถ่ายตรงไหนคนก็ดูที่บ้านน้องอิงมุมไหนแรงไหนโอ้ยดูหมดเลยอ่ะมันเป็นอะไรที่สุดยอดยายไลเชื่อสนิทใจเลยว่า น้องอิงนี่ดึงดูดคนเข้ามาดูดึงดูดทุกอย่างเข้ามาดูเลยเป็นการพิสูจน์ม้าตัวที่สองว่ารักน้องอิงจริง ม้าตัวที่3ที่4ที่5อีกเยอะขอพูดอีกคนเดียวนะครับที่ยืนหนึ่งเกี่ยวกับน้องอิงแบบ ฟังน้องบอกว่ายังไงไปอย่างนั้นไม่เคยขัดนั่นก็คือพ่อนนท์กับแม่บีนะครับ เป็นอะไรที่พิสูจน์ได้ว่ารักน้องด้วยหัวใจจริงๆวันนี้ก็มาให้ทิปคนเก่ง10,000มาลัยนะในการที่จะแสดงในวันที่1แล้วก็ ถ่ายทำเกี่ยวกับน้องตลอดนะคนอื่นก็น้อยมาก เพราะนนท์แม่บีแทบจะไม่ได้ถ่ายคนอื่นเท่าไหร่เลยอะน้อยน้อยน้อยจะถ่ายน้องอิงตามน้องอิงจนน้องอิงบอกว่าไปไหมคืนนี้คนโน้นไปไหมนี่แหละครับ ระยะทางพิสูจน์ม้าจริงๆว่า ระยะเวลาพิสูจน์คน คนสองสามคนเหล่านี้นะรักน้องอิงด้วยหัวจิตหัวใจที่เขาเรียกซื่อตรงตรงไปตรงมารักด้วยหัวใจจริง อยากจะใกล้ชิดน้องจริงๆนะน้องอุ๋งอิงเป็นหนึ่งเดียวในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่สร้างปรากฏการณ์เหล่านี้ขึ้นมา ให้สายใยรักต่างๆผูกมัดกันเข้ามานะครับ อยู่ในวง ตอนนี้ใครๆก็อยากจะมาอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงหมายความว่า นักร้องหมอลำนักเต้นหางเครื่องอะไรอยากมาอยู่เพราะว่างานมันมีทุกวันนะทุกวันทุกวันรายได้แบบโอ้โหไม่หยุดเลย รายได้ไม่หยุดจริงๆนะจากการมีงานทุกวันของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ใครเห็นด้วยกับลุงคอมเมนต์มา เพชรแท้อยู่ที่ไหนก็เปล่งประกาย น้องหญิงวันแรกเป็นยังไง วันนี้ก็เป็นอย่างนั้น ถึงทำให้หลายๆคนรักชอบ มันเป็นบทพิสูจน์ ว่าระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน1 ปีเศษๆเกือบ2 ปี น้องหญิงยังยืนหนึ่งอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไม่มีแม้แต่น้อยที่จะคิดออกนอกลู่นอกทาง ได้ตังค์ปั๊บให้แม่ปุ๊บแทบไม่ถือเงินแบบพ่อกรรชัยพูดถูกมากเลย ได้อะไรมาปั๊บไปยื่นให้แม่ยื่นให้ครูหมอนยื่นคนโน้นคนนี้ตัวเองแทบไม่จับเงินอะแล้วใช้เงินเป็นหรือเปล่าดูดิไม่มีร้องอยากซื้อโน่นซื้อนี่เหมือนคนอื่นเลย สิ่งที่น้องหญิงร้องแล้วอยากได้ ใหญ่ที่สุดคือบ้าน นอกนั้นไม่เห็นมีอะไรเลยรถอีกคันนึงนะนอกนั้นไม่มีเลยครับ นาฬิกาหรูๆรถเก๋งสวยๆเครื่องเสียงอะไรไม่มีเลยนะครับ มีแต่ธรรมดาจริงๆ ยืนหนึ่งในใจของพวกเรา ใครเห็นด้วยคอมเมนต์มา <laughs> เอาสุดท้ายนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุย เป็นกำลังใจให้ลุงเป็นมาลัยลูกสาวคลิปนี้แค่นี้แล้วเจอคลิปหน้าไปแล้ว บ๊ายบาย <laughs>